สวัสดีจ้าพี่น้อง พาชมสวน เล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่ง <laughs> นี่เดี๋ยวไม่อยากทักคนไทยจ้ะสาเหตุไม่อยากทักคนไทยเมื่อวานนี่อากาศดีดีฉันก็ไปเดินทางจักรยานไปเดินสระน้ำประจำเมืองไปหลายที่เลยเมื่อวานนี่ร้านกาแฟ เนาะอากาศดีดีเมื่อวานนี่วันนี้มีลมหน่อยๆมีแดดจ้ะ ก็ไปเจอคนไทยจ้ะไปป้าคนไทยเขาปั่นจักรยานเนาะสองคนเนาะ ฉันก็เป็นคนไม่ค่อยไปไหนฉันก็เลยไม่รู้จักใครที่นี่ก็เลยถามเขาได้ยินเขาคุยกันภาษาไทยเนาะก็เลยคุยกันคุยกับเขาถามเขาแหละเนาะ ถามว่าอยู่เมืองไหนอะไรแบบนี้แหละ เขาก็บอกว่า เขาอยู่เมืองไกลๆนี่แหละเนาะเขาก็บอกชื่อเมืองเมืองไกลกันนี่แหละ เดินทางจักรยานข้ามไปก็ถึงเมืองเนาะถึงเมืองที่เขาอยู่เนาะ ที่นี่ เขาก็ถามฉันว่าฉันอยู่ไหนคือไม่เคยเห็นฉันก็บอกฉันอยู่นานแล้วเมืองนี่แหละ <laughs> ที่นี่เขาก็ เลยว่า นาร้อนมาปั่นจักรยานด้วยกันไหมเขาถามฉันเนาะ นาร้อนปั่นจักรยานด้วยกันไหม ฉันก็เลย บอกว่า ฉันไม่ค่อยออกไปข้างนอกฉันไม่รู้จักใคร แต่ก็จะไปกับเขาอยู่ เขาถามมีจักรยานไหมอะเนาะ ก็อยากไปกับเขาอยู่เพราะว่าเราลูกใหญ่แล้วไงล่ะลูกใหญ่แล้วเราก็ ไม่มีอะไรทำมากเนาะเท่า ตอนที่ลูกน้อยๆลูกใหญ่แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรหลายเนาะก็มีเวลา ก็เลยว่าจะบอกเขาว่าจะไปด้วย <laughs> แต่ว่าเขาน่ะบอกว่านัดเพื่อนคนไทยไว้คนนึงเขาอยู่เมืองนี่แหละ เดี๋ยวเขามาว่างี้ ฉันก็ไม่รู้ดอกว่าใครเนาะ ที่นี่ คุยกันสักพักหนึ่ง คนที่เขานัดเอาไว้ผู้หญิงไทยที่นัดเอาไว้ก็มาเนาะ ที่นัดกันไว้จะไปปั่นจักรยานด้วยกันน่ะ โอ้เขาก็เป็นคนที่ฉันรู้จักนี่แหละคน โคราชคือกันนี่แหละอยู่เมืองเดียวกันแต่ว่า ฉันไม่ค่อยคุยกับเขาเพราะว่า ไงล่ะ เขา ก็เคยมีลูกมาอยู่ฉันก็เคยมีลูกมาอยู่เยอรมันเหมือนกันแต่ลูกฉันมาอยู่ก่อนใช่ไหมล่ะ ที่นี่เขาเนี่ยอยากให้ลูกเราก็ลูกเขาเนี่ยคุยกัน ผู้ชายคือกันนั่นแหละแต่ว่าอยากมีเพื่อน ที่นี่ เขาชอบบอกให้ลูกฉันโทรไป ฉันก็บอกเด็กหน่อยมัน รู้จักกันโทรคุยกันมันก็ไม่ถนัดให้มันมาคุยกันมาเล่นด้วยกันว่าอย่างงี้เนาะ เขาก็บอกว่า ฉันน่ะบอกเขาว่าให้มาเล่นด้วยกันมาคุยกันทำการบ้านด้วยกันอะไรแบบนี้เด็กน้อยมันจะได้สนิทกัน แต่ว่าเขาบอกว่า ลูกเขาน่ะฉลาดอยู่แล้วเพราะว่าพ่อเลี้ยงเขาสอนพ่อเลี้ยงเขาเป็นครูสอนภาษา <laughs> เนาะ ที่นี่เขาก็พูดบ่อยๆเรื่องว่า ให้ลูกฉันโทรไปนะเนาะฉันก็พูดไม่ใช่คิดอยากให้ เขาแค่ โทรหากันอยากให้เขามาเล่นด้วยกันค่อยได้สนิทกันนี่เนาะคนไทยคือกันคนโคราชคือกันอะไรแบบนี้น่ะ เขาก็เหมือนจะให้เราโทร แล้วเขาชอบพูดดูถูกแบบ ดูถูกว่า ลูกเราเรียนโรงเรียน นั่นมันโง่โรงเรียนที่ลูกฉันไปเรียนน่ะมันเป็นโรงเรียนโง่โรงเรียนนานาชาติแบบ มีเด็กน้อยหลายประเทศมาอยู่ร่วมกันเนาะ มีทุกสัญชาติ <laughs> ที่นี่เขาว่า ผัวเขาเป็นคนพูดก่อนที่ฉันจะได้คุยกับเขาทั้งผัวทั้งเมียคือเขามาหาฉันตอนฉันออกลูกคน ที่สองเนาะเขาก็มาเยี่ยมนะ ที่เขาก็พูดว่าเรียนโรงเรียนนั่นโง่อย่างงุ่นอย่างงี้เขาพูดเนาะ ฉันก็เลยไม่อยากให้ลูก คบกับเขาดอกว่าถ้าเขามาก็คุยกับเขานั้นลูกแต่ว่าก็คุยไปดูไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยเนาะ เสร็จแล้ว นางมาถึงน่ะนางก็บอกสองคนนั่นว่า ไม่ต้องชวนเขาดอกสองคนนั่นเขาบอกเนาะว่าชวนฉันเนาะ ว่าชวนฉันไปปั่นจักรยานไม่ต้องชวนเขาดอก เขาอยู่แต่ใน วิลล่าเขาว่าฉันน่ะ เขาอยู่แต่ในวิลล่าเขาไม่ไปไหนกับใครดอกเขาว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าเขาไปคุยกันไว้ว่าคนที่อยู่บ้าน เป็นคนที่ เชื่อผัว เนาะคนเชื่อผัวไม่ชอบ คบกับใครอะไรแบบนี้แหละเขาก็ ว่าไม่ฉลาดนั่นแหละพูดเรื่อยๆว่าไม่ฉลาดนะเนาะ ฉันก็เลยไม่ค่อยอยากคุยกับเขา ที่นี่ พอเขาพูดอย่างนั้นแล้วว่าไม่ให้ชวนฉันไม่ให้เพื่อนสองคนนั้นชวนฉันว่าฉันอยู่แต่ในวิลล่า <laughs> ฉันก็เลยบอก ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยว ถ้าเจอกันวันหลังค่อยคุยกันใหม่ฉันว่างี้ฉันก็เลย สวัสดีเขาแล้วฉันก็เดินกลับบ้าน <laughs> โอ้ย นี่แหละจ้ะไม่อยาก คุยกับใครเนาะ นู้แต่ก่อนนู้นแต่ก่อนที่ว่าคนที่เมืองที่ว่าสองคนที่เขาบอกว่าเขามาเมืองไกลๆจากที่ฉันอยู่เนี่ยที่เขาชวนปั่นจักรยานเนี่ย แต่ก่อนน่ะก็มี ผู้หญิงไทยแบบ เขาไม่ถูกกันหลายคนน่ะเนาะ คนที่ไม่ชอบไม่ถูกกับใครเลยเขาสนิทกับฉันไง ที่นี่ คนที่เขา ไม่ถูกก็คนที่สนิทกับฉันนี่เขาก็ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากพูดกับฉัน <laughs> จริงๆมันไม่ใช่ความผิดของฉันเนาะ แต่ว่า เขาก็ ไม่อยากพูดด้วยเนาะเขาคงจะคิดว่าเราเหมือนกันอะเนาะเราเป็นคนเหมือนกันเนาะ <laughs> คนเหมือนคนที่เขาไม่ชอบอะเนาะ <laughs> เนาะ นั่นแหละจ้ะก็เลยไม่คุยกับคนไทย โอ้ย แต่ว่าก็ ป้าอีกคนหนึ่งไปเดินตรงซ่าอันกับป้าคนไทยอีกคนหนึ่งนะแต่คนนั้นก็เป็นคนอายุมากเลยแหละก็คุยกับแกมานานแหละแต่ไม่ค่อยเห็นแกเนาะแกทำงาน ที่นี่ ว่านี่คุยกับแกแล้วก็เจอคนลาวมาทักด้วยเนาะ คนลาวมาทักด้วย โอ้ครับคนลาวเขาก็ดีใจเขาบอกเออมาเจอคนพูดภาษาเดียวกันครับ <laughs> ก็เลยคุยกัน นั่นแหละจ้ะ บางคนก็นิสัยดีบางคนก็นิสัยไม่ดีอย่างว่าแหละก็เลือกคุยเอาจ้ะเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาจ้ะ ขอบคุณหลายๆจะมาฟังเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะมาระบายคนไทยอยู่นี่ เล่าให้ฟังอยู่กันก็ไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่เนาะจ้ะ แทนที่มาอยู่ต่างประเทศจะสามัคคีกันเนาะว่ากันไปว่ากันมา <laughs> ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะมาฟัง สวัสดีจ้าชอบกดชอบกดติดตามให้ด้วยจ้า